เผยเหตุกิเลนผยองพลาดได้ตัวสรานนท์เฝ้าเสา หลังมีรายงานว่าเมืองทองยูไนเต็ดต้องการผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาสู่ทีมและเล็งสรานนท์อนุอินทร์ของลีโอเชียงรายยูไนเต็ดในการมาเฝ้าเสาในถิ่นธันเดอร์โดมสเตเดียมเพราะว่าทีมยังไม่มีนายด่านที่ไว้ใจได้ในการลุยฤดูกาล 2023-2024 ล่าสุดมีรายงานมาว่าสาเหตุที่กิเลนผยองพาตัวอดีตมือกาวของนครราชสีมามาได้ FC พอต้นสังกัดอย่างกวางซงมหาภัยไม่ยอมรับข้อเสนอที่เอาสองแข้งอย่างภูมินทร์แก้วตาและธีรพลเยาะเย้ยมาแลกในดีลนี้โดยเจ้าตัวยังมีสัญญาอีกหนึ่งฤดูกาลฉะนั้นผู้บริหารลีโอเชียงรายยูไนเต็ดต้องการเงินค่าตัวเพื่อเอามาต่อยอดทำทีมมากกว่าจึงเป็นเหตุให้ดีลหยุดชะงักพร้อมกับปิดฉากการเจรจาไปตั้งแต่เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาอีกด้วย สำหรับสรานนท์อนุอินทร์นายด่านวัย 29 ปีเจ้าของส่วนสูง 187 เซนติเมตรทำผลงานกับลีโอเชียงรายยูไนเต็ดในฤดูกาล 2022-2023 ลงเล่นในลีกไปทั้งหมด 23 นัด เสีย 32 ประตู เก็บ 5 คลีนชีท และลงเล่นใน FA คัพ 3 นัด เสีย 2 ประตู เก็บได้ 1 คลีนชีท ลูคัสเปิดตัวซบทีมเก่าแอตเลติโกกัวเนนเซในลีก 2 บราซิล ลูคัสโฮชา อดีตปราการหลังจอมแกร่งชาวบราซิลของเมืองทองยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงเซ็นสัญญากับสโมสรแอตเลติโกกัวเนนเซในลีกซีรีบีของบราซิลซึ่งเป็นทีมเก่าของเจ้าตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยก่อนจะย้ายมาอยู่กับทัพกิเลนผยองเจ้าตัวเคยพาแอตเลติโกกัวเนนเซเป็นแชมป์ฟุตบอลกังเปโอนาตูโกยาโนในปี 2019 อีกด้วย สำหรับลูคัสโฮชาฝากผลงานในการลงสนามช่วยทัพกิเลนผยองนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมไปทั้งหมด 81 นัดรวมทุกรายการทำไป 4 ประตู โดยผลงานล่าสุดในฤดูกาล 2022-2023 ที่ผ่านมาลงช่วยทีมไป 24 นัดทำไป 2 ประตู และมีส่วนสำคัญในการพาทีมจบอันดับ 4 ของตารางในซีซั่นที่ผ่านมาอีกด้วย